นายอำเภอเกาะสมุยปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ภายในสำนักสงฆ์แหลมดินอำเภอเกาะสมุย ได้จัดโครงการช่วยเหลือผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2566 ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอเกาะสมุย โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมในโครงการนี้จำนวน 53 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 เมษายน จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ในพิธีปิดโครงการได้รับเกียรติจากพระครูภาวนาทีปารักษ์ เจ้าคณะตำบลตลิ่งงาม นายชยพลอินทรสุภาในอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย โรงพยาบาลเกาะสมุย ชุดปฏิบัติการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เกาะสมุย และจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย โดยในพิธีปิดผู้เข้ารับการฝึกอบรมร่วมดื่มน้ำสาบาน และสาบานว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือกลับไปเสพยาเสพติดอีก พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมในโครงการทุกคน นายชยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุย ได้เปิดเผยถึงกลุ่มเป้าหมาย การจัดโครงการนี้ว่า เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่ ด้วยการเสริมสร้างความแข็งแรงของสุขภาพร่างกาย เสริมสร้างความแข็งแรงของจิตใจ และการปรับเปลี่ยนทัศนคติ สร้างความเข้าใจ ให้ความร่วมมือ ผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่ ชุมชน หมู่บ้าน พร้อมส่งเสริมให้ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้าน รวมถึงชุมชนของตนเอง ป้องกันผู้เสพผู้ติดยาที่อาจมีอาการทางจิตเวชไม่ให้ก่อเหตุใช้ความรุนแรง สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด